ว่าล้านกว่าพุ่น
เป็นล้าน
มันก็บอกตัวเดียวโคโลนึงเนาะมันก็นั่นเขาก็ซื้อรถ
ครับ
บ่ได้กลับบ่ได้หยังพอ
อ
ผีบอกตัวไหนืพ่อ
ม
บอก58นี่ละ
ห้าแปดตัวเดียวเลย
ตัวเดียว
บ่
เฮ้อ
โอ้บอกคนถือเป็นล้านเลยบอกพ่อ
เป็นยังพ่อ
เขาซื้อหลายเลย อืมพี่น้องบ่ได้ยินเลย
ซื้อหลายได้หลายซื้อหน่อยได้หน่อย
เอาก่อนอื่นสวัสดีพ่อโซดานะครับ
อืม
สวัสดีครับพ่อโซดา
สวัสดีค่ะ
ครับ
ก็
สวัสดีครับ
โอ้ย ร้อนนะพ่อเนาะ
อ่า
<laughs> กำลังสร้างอะไรครับพ่อ
องค์ผู้องค์ดำ
ยังขาดปัจจัยขาดอะไรหลายไหมครับพ่อ
ก็หลายอย่าง
ฮะ
นี่ก็เริ่มต้นไปซื้อ
เพิ่ง
เพิ่งจะเริ่ม
เพิ่งจะเริ่มต้น
สร้างปู่องค์ด
โอ้
ยังขาดอีกเยอะบอกพ่อ
เอา
อืมบ่ได้นั่นมันก็หิน พวกหินพวกเหล็กพวกพวกกันปูนพวกทรายนี่แหล้วต้องมาเฮ็ด
โอ้ คือพ่อโซดานี่
พ่อได้นั่นเพิ่นนั่นมาจากพ่อได้เฮ็ดไปเรื่อยๆเพิ่นมีโชคมีนั่นนำเพิ่นก็ให้มา
ครับ
บ่มาซื้อปูนซื้อหินซื้อทรายไม่ค่อยเฮ็ดไปนี่แหล้ว
เอาพ่อแล้วผี ผีเขามาบอกหรือยังครับพ่อ
กับผีน้ามาบอกถึงว่าได้บอกเพิ่น
ฮะ
ผีมาบอกบ่พ่อ
ผี
พี่มาบอกเลยได้บอกพี่น้อง
หน้าเราเพิ่นมาบอก
FC บอกพ่อ
บอกพุ่นน่ะเพิ่นบอกเพิ่นมานี่น่ะเพิ่นมานี่เพิ่นก็เลยขอแชทไว้ขอนั่นไว้เพิ่นน่ะ
โอ้
เพิ่นก็เลยโทรมาถามแชทมาถาม
ครับ เพิ่นถูกหลายบ่พ่อ
ที่โคโลล่างความมันว่า
ล่างพร้อมโอ้
ล่างตัวเดียวโคโลบ่ต้องกลับว่าซั่นว่า
คือผีอยากสร้างพญานาคนี่แหละครับพ่อ
บ่มันก็บ่รู้จักว่ามันสิสร้างหรือบ่สร้าง
พ่อ
เพิ่นเฮามันก็บอกมาอยู่ผู้เก่าล่ะผู้ที่มันเคยมาบอกนั่นล่ะ
ครับ
ก็บอกแล้วมันก็มาอั่นซุมนี้มันก็บังเอิญเขาเจ้าแชทมาถามแต่ตัวได้พอเพราะว่า
วันที่หนึ่งตุลานี่มาบอกไปนี่พอ
บ่แหล้ว
อ๋อ ยังยังไม่มาบอกเลยเหรอครับพ่อ
ยังบ่ทันบอกเพิ่นอยู่สวิตพูนผู้ที่เพิ่นถือนี่
หนึ่งตุลายังบ่ทันได้
ครับ
สวิตเซอร์แลนด์
อยู่เมืองนอกบ่พ่อ
ฮะ
อยู่เมืองนอกบ่
อยู่เมืองนอก
อืม
คนหนองหานเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่สวิตเซอร์แลนด์พุ่นล่ะ
ครับ
เพิ่นก็เลยขอจัดขอหยังไว้เพิ่นก็เลยมา ท่านมาหา
ครับ
แชทมาถาม
เอาแล้วสูตรพ่อทำหรือยังครับผม
มันบ่เข้าก็เลยบ่เฮ็ดเลย มันสินั่น
เอา
บ่เฮ็ดบ่นั่น
มันมันหลุดแล้วครับพ่อสูตรนี้
มันหลุดหลายโพดเลยบ่อยากเฮ็ด
มันดูดู
อืม
ที่ว่าสูตรที่ปลดหนี้สิบสี่ล้านใช่ไหมพ่อ
นั่นล่ะมันมันสิเบิดนั่นล่ะติ
ฮะ
ช่วงมันเข้ามันก็เลย มันอาจสิเป็นลูกฟุกซื่อๆก็บ่จักบ่คือแต่กี้แหมแต่กี้มันบ้าได้เลยแหละ
กี่งวดซ้อนพ่อ
ห่างกันบ่เกินสองงวดครับว่าเว้นเด้อ
ครับ
บ่เกินสองงวด ต่อไปคือเน้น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 เข้าก็คือ
อืม เอามันไม่แน่นะงวดนี้อาจจะเข้าก็ได้นะพ่อสูตรพ่อเนี่ย
โอ้มันบ่มันบ่เข้าหรอก
หึ
อืม
มันบ่เข้าก็เลยบ่อยากบอกบ่อยากให้เขาเจ้า
ตอนนี้มีตัวมักบ่พอ
บ่ทันได้วางได้แหละเพราะว่ามันของก็เริ่มต้นหนึ่งเนาะ
โอ้เพิ่งเริ่มต้น
ครับ
มันเพิ่งต่องวดเนาะ
ก็ต่องวด
ผีผีก็ยังไม่มาบอกนะพ่อเนาะ
บ่
เป็นตามาบ่พองวดนี้
จักเราก็คือพ่อบ่ได้ถามหากันนักเที่ยเนาะ
เอาเขาเขามาทุกงวดไหมล่ะพ่อ
งวดก่อนงวดงวดที่64แล้วมันก็มาบอกอยู่
โอ
ครับ
งวด 65น่ะ
้ ครับ
เออ
65 มันก็มาบอกอยู่แต่ว่างวดกัน
หกห้า
มันมาบอกงวด65กับงวดวังหันล่ะ58นั่นล่ะ
โอ้คือบอกตรงคักตรงนี้นะพอละ
บอกมันห่วยบอกบ่ตรงบ่ได้แล้วเสียดา
ว้าวกันบอกนี่ต้องเข้าตรงเป๊ะเลยบอกพ่อ
โอ้
ต้องบอก
เป็นใครเนี่ยพ่อที่ที่เขามาบอกพ่อเนี่ยครับ
มันสิเป็นลูกเป็นหลานนี่แหละเขาแล้วเขาตายพ่อแม่มันน่าคิดกันนะน่าคิดกันเขาก็เลย
อ๋อลูกหลาน
ที่ว่าที่บอกแม่นๆสมัยก่อนใช่ไหมคนนี้เนาะ
แม่นแม่น
โอ้คือดีพอเนาะ
มึงบดนั่นมึงต้องมาบอกกูเด้อว่าซั่นมึงมาตัวกูกูสิเผามึงเด้อว่าซั่น ครับว่ามัน
เออ
เพลงใดงวดนี้สิได้ตัวเลขฝากพี่น้องเนาะบัดนี้
ต้องถาก่อนแหล้ว
ให้ทาก่อนบ่พ่อ
ถาก่อนเดี๋ยวเขาบ่บอก
บ่มีโตมากในใจแน่บ่จ้า
บ่ทันได้มี
บ่ท่านใดมี
มันได้วางได้เนาะ
เอาพี่น้องพิมพ์ล่อเด้อนะครับ
เนาะ
พิมพ์ล่อ
พิมพ์รอ
จังวังหันมันก็บอกไม่เรียกว่าสามมื้อมันก็ออกมาบอกเราได้ล่ะ
โอ
โอ้้ตองวดเลยเป็นบ่พอ
ต้องว่า
แต่ว่างวดนี้บ่ทันมาติพ่อ
บ่ บ่มา
เอาเฮารอเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิมาตาม
อ่าพิมพ์รอนะ
มันก็เว้า
พี่พ่ออีก
ครับพี่น้อง
ตัวเดียวรถโคโลมันก็
อืม
เอา
ตัวเดียวโคโล
ใจเดียวกันกับกูอยู่ดอกมึงมาสั่นก็ว่าจังซั่นล่ะซื้อรถ
อ๋อ
มันตรงกันใช่ไหมครับพ่อ
บ่พูดถึงว่าอั่น นิสัยใจคอนะ
โอ
โอ้พ่อกับมาตัวเดียวโคโล
้
แม่นคันบอกก็คือบอกตรงๆอย่ามาบอกกูว่ากินมาไปว่านั่นว่ากลับว่าหยังว่าซั่นว่าซั่น
ครับ ยายได้หมุนแม่นบ่พอ
ถือก็คือถือบอกตรงคือตรงแล้วว่าซั่นดอกว่า
ห้ามขึ้นห้ามลงติพ่อ
แม่น
เอาพี่น้องพิมพ์รอไว้นะครับ
แต่ว่าสูตรสูตรนี้คือไม่ทำใช่ไหมพ่อ
เจ้าทำแล้วมันบ่เข้าก็เลยบ่อยาก
อืม
นั่นนะคนมันคือจัง
มันบ่เข้ากันลุเลยพักติ
พิมพ์รอนะครับพ่อ
แม่นคือ
แต่
โซดานะครับ
จังเฮาตั๋วเพิ่นนะ
แต่ว่าถ้าเข้าคือเข้าสามตัวเลยเนาะสูตรพ่อเนี่ยเนาะ
ก็มีเขาสองตัวสามตัวนำล่ะ
ครับ
แต่ว่าส่วนมากก็สิสองตัวเขา
แต่ที่แน่ๆช่วงนี้คือเลขผีมาบอก
แม่น
อืม
แม่นสุดบ่พ่อ
เฮ้ยมันบอกก็ได้เข้าตัวนั้นนะ
โอ้
โอ
ยอาร้อเด้อพี่น้อง รอให้พ่อโซดาฝันก่อนจ้า
ครับ
จังกันก่อนมากว่ามันบ่พลาดจักเที่ยแหล้วแต่ว่าแต่มันบอกมา
ครับ
พิมพ์ล่อพิมพ์ล่อฝันพอสุดากันเด้อ
อื ม
ประมาณจากมือพ่อ
นะ
ประมาณจากมือครับ
พ่อวันได้ฝัน
โอ้ย มันก็บ่แน่นอนล่ะเนาะเฮาก็
โทรไปบอกนี่มีทั้ง
ฝัน
เฮาบ่รู้
ที่พ่อ
ฝันตอนใดที่
ว่าเขาสิมาหาเฮายามใดแหม
สักสามวันก่อนเลขออกงี้นะพ่อเนาะ
บ่รู้จักว่าเขาสิมายามใด
ต้องรอต้องรอเท่านั้นเนาะพ่อืเนาะ
อ ม ครับผม พ่อโซดานะ FC นะ
มาได้มางวดรุ่นค่อยถามมึงไหมเอา
ครับ แต่ไม่แน่นะพ่ออาจจะใจอ่อนก็ได้ งวดหน้าที่ว่าชุดปลดหนี้สิบสี่ล้านนะครับ
ก็พ่อเราจะปล่อยอีกติ
ใช่ ใช่เพราะว่า FC ก็รอเยอะนะครับสำหรับพ่อโซดา
มันบ่ใครเข้าหรอกบ่อยากเฮ็ดให้เขาเจ้ามันนั่นนะมันเข้า
พ่อขอ ถ่ายรูปได้บ่พ่อ
เผื่อ
ได้ถ่ายรถบ่เป็นหยังดอก
เผื่อเผื่อเขามาเร็วนะพ่อเนาะเดี๋ยวมาตามเรื่อยๆนะพ่อเนาะ
อืม
ครับ แนวทางแล้วต้องรอไว้ก่อน
พ่อธรรมานี่สิเห็นพ่อทุกรอบบ่ค่ะ
บ่ค่อยเห็นแหล้วเพราะว่า
เอ้อ
แล้วแต่โอกาส
พอมาเห็นง่ายอยู่นี่คู่มือว่าพ่อ
บ่แน่นอน
ไม่
ตามดวง
พ่อ
แน่นอน
ตัวนี่
ขอเบอร์โทรได้บ่ครับ
มีหน้าล่ะ โอปอว่าพึวันนี้โชคดีเจอพ่อ
ขอเบอร์พ่อได้บ่ครับ
เออ
ขอไว้ได้
บอกบอกเบอร์นะครับ
ศูนย์เก้าแปด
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 เจ็ดศูนย์ศูนย์เก้าแปดเจ็ดห้าสอง
เจ็ด
ศูนย์เก้าแปดเจ็ดห้าสอง
ห้าสองเก้าสอง
ห้าสองเก้าสอง
อืม
พ่อโซดา
พ่อโซดานะครับ
โซดา
ถ้าใครอยากจะมาเรียนสูตรก็ได้นะพ่อเนาะ
โอ้ยบ่อยากให้เรียนดอกมัน
<laughs>
ถ้าว่าบ่เข้าคือบ่อยากให้คนไป
ช่วงนี้ ช่วงนี้อยากพักสูตร
อืม ครับ เพราะว่าสูตร
ถ้ามันเข้าเป็นตาให้กันอยู่เดะให้ไปแล้วมันสิเสีย
อืม
อาพิมพ์รอกัน
ความรู้สึกนะ
ครับพิมพ์รอไว้นะครับ
เด้อพี่น้อง
FC ครับผม
พักสูตรพักสูตร รอให้ผีมาบอก
ยังไงก็ รอรอก่อนเนาะ
พ่อโซดา
ครับวันนี้ตามให้แล้วนะครับผมสำหรับพ่อโซดานะครับ FC ที่คอยแนวทางพ่อโซดาเนาะงวดที่แล้วก็เข้า 58 นะครับ งวดก่อนก็ 46ไอ้ยไม่ใช่อ่าอะไรอะไรนะ 65 นะครับ ก็ลองพิจารณาดูทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมครับก็ไม่รบกวนเวลาคุณพ่อนะครับ ผมให้ท่านได้ทำงานไปนะครับ ยังไงคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ。